ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมาเต้อโมอาเฮมามาซิต้าจะพาเธอไปดูดมารีฮัวน่า บอกให้เธอมาตรงนี้นะจะจัดให้หลายที่ถ้าเธอวันหน้ายูลิว่าไลชูป้ามาริยัวน่ากัญจาดูดแล้วมันจะดาวผมขอแดกเหล้าดีกว่ามันเป็นอาการที่เกิดมาจากไบโพล่าต้องห้ามตัวเองไว้กระดูดไม่ได้เด็ดขาดแบล็คเลเบลวางอยู่บน That table I am ready we Sullivan that lady black label take a shot take double ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วผมไม่ได้คออ่อนอยู่กับแกงยังกับมิกอสเธอยังทำตัวแบ้วเหมือนอยู่บ้านซานริอ้อยากหัวเราะเป็นภาษาลาติโน ใครไม่เมาเดี๋ยวซิกวันนายเหมือนกับเรมิสเตริโอไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมาเต้อโมอา